ซาร่านะคะทำเมนู
ผู้ไปเก็บกับบ้านเรามีฝีมือแน่นี่ หอยขวาหอยบ่ได้
ไก่อะไรหนูไก่อบโอไก่อบ
โอ้ย
จะไปยักดอกเลยอย่างไม่วัน
โอ้เป็นเขาบ่เม็ดเด้อ
บ่เหลวได้แต่ไข่อยู่นั่นแหละเจ้าไข่หยังล่ะ
สมัยยายจี้ไว้นะแทน
ฉ่ำมาก
ปันว่ามันสิบ่อึดจักเทื่อเฮ็ด เตะถิ่มบ่ทัน
โอ้ย นี่มาเอาอยู่
เมนูเรามี สี่อย่างนะคะก็คือ
มีการคุยสมัยแต่กี้
จะเป็นไก่อบ
ดอน
ให้แต่คนนี้ได้มีสมัยแต่กี้
ยำไก่อบนี่เชฟ
ดอนหน้าบัก
มันมีที่ปีย้อนหลังแล้วล่ะ
ล้วนจวย
เชฟโตนะคะ
ดอนหน้าบักล้วนจวยนี่หน้า
โต ยำนี่เชฟจอย
อยู่หินเห็นไหม
ซุปเห็ด
โอ้ยเจ็บคักเจ็บแน่นี่เห็ดไหม
เชฟอ้วน <laughs> เจอ้วน
ก็ได้ไปไกลได้เม็ดเลย
ผู้เฒ่าว่า เมื่อเห็นหัวขาวดอกบานจะไปเอาเด้อเตะถิ่มรถเพิ่นว่า
แล้วก็แกงเห็ดเชฟเตียงนะคะ
โอ้ยบ่เอาอีหลีแล้วมันบ่อื่นเด้
ส้มตำ
หลายได้มีวันก็เห็ดแดงทำกัน
เอ้ เตะดียังเนี่ยเตะมุนดีๆเลย
หาไปหมองใดเนี่ย
ถ้าพี่ละจะเอ็น
โต๊ะวะ
พี่พี่โตพูดแล้ว
เอาตัวย่างพุ่นเนาะ
อืมตัวย่างพูดแล้วเป็นไงเป็นไงขอชมนะ เมนูของเจ้าป้าก็เลิศแท้
เดือดบ่
เป็นแต่ ซุปเห็ดระโงกนะคะไม่ธรรมดานะคะซุปเห็ดระโงกค่ะ
โอเคยัง
โอเคแล้วค่ะ
แกมาจากไหนไปท่อน
พอยังทอดได้อยู่หากะกินบ่แจ้งมัน พอว่าไหมลูกใช่ไหมพอ
หยิบกิน
เออก็กินก่อนนะ
เป็นไงบ้างชิม
อ่ากินกินน้ำกันนี่ละ
ชิมสิ อืม
เอาเมนูหมูเกาหนี
เมนูหมูก็เอาออกนะ
เมนูหมูเกาออก
เมนูหมูไม่เอามา เหลือแกงเห็ดกับส้มตำ ฉันอัน
พลังงาน
เห็ดอันนี้ไว้
พลังงานคุยไว้ ว่าจะกินง่ายๆเด้บ่
มาคุณตาเค็มมาเซิร์นค่ะ
เอามึงน่ะเข้าไปในบ้านเอิญให้กู
อืม
อืม
เขาก็จะ
เดี๋ยวหยาแล้วกูอาบน้ำต้น อาบน้ำต้นโอ้ยโอ้ย
หนูเอาจานมาแบ่งไปสองจานไหม คน
ตามบอก
มามามาเข้ามาเข้ามา อย่านักกว่านั้นสิได้กิน
หนูเอาจานมาแบ่งไปสองข้างสนุก
เดี๋ยวลง เอาไปไหน ไปตี หลายครับ
โอ้
คุณตาเค็มนั่งเลย
คือหยอกละ
อืมเอามา เออนั่งเลย
จำได้มากไง
มาไม่อายนั่นจะกินแต่ขนมเหรียญไร
โอ้ย
มา
เมื่อยค่ะเยี่ยมน้อยดิ
ปุ่นปุ่นยุดเอ่ยตรงโต๊ะปุ่นเห็นบ่
กินกินกิน
เด็ดนะคะ
อืม
แซ่บจนได้เลียศอก
จนได้เลียมือ เอาอีเจ้งอ่ะสิตามมาคุ้งพุ่นบาน
โอ้ยทั้งหมดอ่ะ
เอา
ไปพุ่นไปพุ่นพี่พออยู่พี่มี
เอาแจ่วตัวนี้ออกซะ
มี มีกัน
ต้องมาทำเลย
โอ้แสบผักแสบเนี่ย
กินเลยอันนี้เคียงบ่
กินไหมละกินทำไม
กินเลยกินเลยเอา
เอาก็กินไปแล้วกันตัว
มาไม่อายนั่นมา พูดเตียงแก แกงเห็ดอีกนี่แกงเห็ดอีกอันนึง
เออ
คนเด็ด
นั่นแหละพูดเฮ็ด
กินปนเห็ดมันก็กินมาหน่อยปนเห็ดแซ่บเลย
ใช่บอกพริกว่าพ่อสีน้อยกับเพชรไหมพ่อ
ว่ามันเตียวเลย
กินไหม
ยี่สิบกว่าปีเลยเนี่ยจัง
เออ พุ่นแล้วยี่สิบกว่าปีพุ่นละ
เออจอยตาแกงเห็ดแล้ว
เออ
อืม อ้าวกินข้าวเนาะ
ตักแกงเห็ดมามั้ง
เออคือน้ำตรง
ดูเดียว แก่ว่ามากนะ
เอาแกขึ้นวัวลงมาเต็ง ปิดละติมอนี่ปิดไป ปิดเลยบ่
ปิดไปปิดไป
บอนปิดเด่นปิดเลยบ่
ปิดเลยโดด
ปิดเลย คือเดือดบับบับค่ะ
เดือดไปมันเดือดกันก่อน ทุกคนละ
เอาวันพอดีละสิมัน แกงเห็ด นานาชนิดนะคะ มีเห็ดเพิ่มด้วย แล้วก็ถ้วยมาให้แม่ใบหนึ่งมาใส่แกงเห็ดหน่อย เทืองนั้นก็ได้เออ นี่แหละ หมูใหญ่
ลองดู
เอาใส่เลยใส่เลย
มีดอกเยอะแยะมาทางหน้า
แกงเห็ดป่านะคะ เห็ดจากป่าอีหลีเด่น น่าจะต้องตักสองถ้วยนะคะ เพราะว่าประชากรเท่าไหร่
อย่ามาเที่ยงที่มึง
บ่ทันซีมแล้ว สิบ่แซ่บอยู่ติ แซ่บอยู่
มันเป็นเช่ามาบ่ดี
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน จะตักไปสองถ้วยพร้อมๆกัน เอาถ้วยมาอีกจักใบหนึ่งก่อน
โดนลูกแตกบ่ได้กินสักนิด
ตักหมดทีเดียวโลดเพราะว่าคนหลาย ประชาชนเฮามันหลาย ถ้ามันต้องใส่ใบอันส้มๆนำเนาะ ใบหยังก็
กระถามเลย
ใบมะขามใบ ใบออบแอบอืม แต่ว่าน้ำอุ่นตุ้นดีมากนะคะ ตักดิฉันตักจนหมดเลย หม้อเลย สงสัย แกถ่าสามีแกน้ำมั้ง มาพร้อมกัน แกงเห็ดแต่นี้จะน้ำเยอะไปหน่อย
มันนั่นสิแข็งเลยผู้เลยกินบ่ กินบ่เอา
แกงเห็ดจ้ะ
ไปหือ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มีน้ำกับตอนนี้
พี่ตะน้ำกับตอน
เดี๋ยวก็ต้อนแต่แกงนี้แหละ
ไปดูตำส้มตำอีกเมนูหนึ่ง อันนี้ โอ้
น่าเช่าก็เป็นแจ้นั่นไปขายฮัน
แล้วแกใส่รถนั่นไปขาย
คือว่าเราสิไปโคราชอะ
ตักไปทั้งพุ่นอีกน้ำแน่ทั้งผีมันสิมีตอนฉันตักก่อนมันสิตอนเยอะกว่า
บ่ไปแล้วก็ไปแล้วเอารถไปรับแล้ว อืม นี่เอารถไถเนี่ย
แซ่บบ่คุณตา
อืม
แซ่บบ่ เล็กน้อยมื้อนี้ก็สิกินแต่แนวอัน
เสียบตัวมึงผ้าแขก
ซ่อนเดียวละไปซ่อนนะ
เอาส่วนมา
บวงว่าเถอะนะ
อืมเอาส่วน
อืม
เดี๋ยวส่วนมาให้
นั่นละเอาไปรถ
เปิดห้อน
ที่ไหนเนี่ยเอามาอีก
เปิดห้อนเนี่ย
เจ๊ว่าแต่ไม่จริง
เดี๋ยวบักฮุ้งตำฮุ้ง
เรียนบ่ได้กินง่าย
เจ๊หวนมันก็มา
ตาย
มา
เอาแก้ไป
เธอนี่มาแบ่งเป็นสองจานก็ได้เพราะว่ามัน จังสิถึงส้มตำ
มันถึงเรื่องกันเลย
เอาส้มตำมา
เอาแม่งออกแม่งออก แม่งใส่ตำหุ่งบ่
แบ่งใส่ตำสมน้ำ
จงไว้แต่แม่เขาบอกมองแล้วเนี่ย
บ่ได้จงเด้
เออจงเอิญมานะ
จงไว้เด้อ
เป็นตัวบ่ตรงหรอก
ส้มตำไปแต่เสียบเลย
จงถ้าแกงเห็ดก็ได้แต่งูเอามากินเลย
เอาไปกินหมด
โอ้ยบุญไปแก่มานะผัวเสยบุญ
เอาไม่อ้วน
เดี๋ยวมันขึ้นรถเนี่ย
เออแกมากินข้าวนะ
มาเด้อมาเด้
เอิ้นโพดเอิ้นโพดบ่มา
อ
อืม
ไปขี่รถน้ำ